เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกศูนย์สาม กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน ไอ ดี หกศูนย์สาม นะเป็น ไอ ดี ของ ราชากิกี้นะเป็น ไอ ดี เก่าของเขานะก็เขาไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับตรงนี้นะ ก็คือเขาไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม กับ หกหนึ่งสี่ นะตรงนี้นะผมก็เลยมาเล่นต่อให้นะ ก็จะเล่นคู่กับพี่มิฮารุนะครับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพลังทีมรวมกันนะคือมาเปิดพลังทีมรวมแล้วก็มาอัปเดตนะครับว่ากดแพ็คอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็เติมอะไรไปบ้างนะตรงนี้นะแล้วก็อนาคตแผนจะเอาตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะเออก็สำหรับอย่างแรกนะครับก็คืออันดับพลังนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับพลังก่อนดีกว่านะสำหรับอันดับพลังนะครับเราก็อยู่ที่อันดับเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะเออคือเรายังเรายังดันพลังได้ต่อนะแต่ว่าเราดองของเอาโกเคสึ ยู อาร์ นะ คือผมบอกเลยว่าแผนของเราก็คือมีหลายตัวเลยหลายตัวแน่นอน ยู อาร์ คือเอา โกเคสึแฟดประกายแสงพัสสองคือไม่รู้จะเอาตัวดำที่ไหนมาสุ่มนะ ก็มาเปรียบพลังทีมกันนะเออตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งก็เป็นคุณไลโอนะ คือผมบอกเลยว่า พลังเขาเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วคือพลังเขานำไอดีหลักผมอีกอะ คือเขาเวลเก้าสิบสี่พลังเจ็ดสิบเอ็ดล้านคือพี่ก็เวอร์ไป คือมาดูตัวละครของเขากันนะครับตัวละครของเขานะครับก็คือ ยู อาร์ ห้าดาวทั้งตี้ คือในทีมของเขาอะห้าดาว ยู อาร์ ทุกตัวนะ มาดู เจ นอต กันดีกว่าของ เจ นอต ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามา ไป อย่าง เจ นอต เป็นทางด้านอะไรอือหืออาวุธเฉพาะสามดาวแล้วก็เป็น passive สองไปด้วยนะตรงนี้นะ แต่อุปกรณ์เหมือนจะใส่ไปเรื่อยๆนะตรงนี้นะอุปกรณ์เน้นโจมตีไปนะ มาดูกันที่เมลซากาดนะ เมลซากาดอาวุธเฉพาะสี่ดาว passive สองเหมือนกันนะตรงนี้นะเป็นเซตเหมือนจะทำเป็นเซตจักรกลนะคนนี้นะ มีพลังไฟมาหนึ่งชิ้นนะตรงนี้นะโอเคนะ ไปดูที่ซุยริวดีกว่า นี่ซุยริว passive หนึ่งเพราะว่าเอาจากวงล้อนะคือเอา passive สองไม่ได้นะเพราะว่าไปเอาวงล้อด้วยนะ ก็เป็นไอเทมเฉพาะสามดาวนะครับเป็นเซตอัศวินจักรกลนะ ดาวเหลืองก็หกดาวตันหมดแล้วนะดาวม่วงก็มีบ้างนะ การ์ด buff ก็นี่เลย โบนัสต่อสู้สามแถวนะแล้วก็นี่เพิ่ม damage โบนัสอีกสองแถวนะโอ้โห อัตรา critical สามแถวอัตราต้านทานหนึ่งแถว พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อีกสามแถว ผมบอกเลยว่า ซุยริวเขาคนเดียวตบผมได้ทั้งทีมอ่ะ คือตึงสัตว์ คือมาดูอันดับสองอะนะ อันดับสองกรอบยังสวยอะผมชอบกรอบอันนี้นะทำมันเล่น ก็อันดับสองนะครับตัวก็มีมานี้นะ มีเจนอตนะครับแล้วก็ เหมือนจะเล่นเป็นทางด้านเจนอต combo กับ จี โฟร์ นะแต่เป็น เจนอต passive หนึ่งแล้วก็อาวุธเฉพาะ passive หนึ่งนะ มาดู จี โฟร์ ดีกว่า เขาน่าจะเล่น combo กันนะนี่ไง จี โฟร์ ไอเทมเฉพาะสามไอ้สี่ดาว แล้วนี่เป็นไง ไอเทมเฉพาะสามดาว แล้วนี่ล่ะ โอ้โห passive สองไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ก็ที่สองก็ตึงอยู่นะครับแต่ว่าที่หนึ่งเขาเล่นบ้าเกินไปนะ คือที่สองที่สามคือไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะที่สองที่สามคือตึงนะเติมเยอะนะ แต่คือ top หนึ่งเขาเติมโหดเกินเกินไปนะเราก็ อยู่อันดับเจ็ดก็คือเล่นชิวๆไปนะ แต่คือตัว ยู อาร์ เราจะทั้งตีไอจะทั้งทีมแล้วนะเหลือสองตัวก็คือ ล้อแฟตประกายแสงกับโกกสึ ยู อาร์ มานะคือเราจะไอ ยู อาร์ ครบทั้งทีมละ เดี๋ยวเราไปดูทีมของเรากันดีกว่านะว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ สำหรับทีมของเรานะครับก็จะมีทางด้าน J n o t นะครับ J n o t ยู อาร์ นะ passive หนึ่งนะ ไอเทมเฉพาะก็เป็นไอเทมเฉพาะหนึ่งดาวนะเออแล้วก็นี่ จากกลเราเพิ่งขึ้นในเซตแรกคือเขาครบเซตละแต่เราเพิ่งขึ้นทำเซตไอเซตแรกนะตรงนี้นะ ก็ของประมาณนี้นะของก็เน้นไปทางด้านโจมตีนะครับมีโจมตีไปเซตสองชิ้นนะแล้วก็เอาโจมตีอัตราต้านทานแล้วก็ โจมตี damage นะ เออไอเทมเฉพาะก็มีสองดาวประมาณนี้นะ มาดูดาวตัวละครนี้กว่าดาวตัวละครของเรานะครับก็เป็นทางด้านสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะ คือตอนนี้เราใกล้ทำสี่ดาวม่วงได้ละเราเหลือไอ้นี่เว้ย เนี่ย skill ฮีโร่อะเออเราขาด skill ฮีโร่ถ้าเรามี skill ฮีโร่ก็คือเราขึ้นสี่ดาวม่วงได้เลย อันนี้ก็ขาดอีกสามเศษประมาณพรุ่งนี้นะครบ แต่ว่าเราก็ขาดดาวม่วงอันนี้อยู่ดี ก็มาดูที่ทักษะนะ ทักษะก็ปลดไปที่ขั้นสองนะครับตรงนี้แค่สิบห้าการ์ด การ์ด up นะก็คือเราไม่พอนะก็คือเราต้องปล่อยไปนะ คือของเราไม่พอไงก็คือต้องปล่อย ไปดูตัวที่สองนะครับที่ภูมิใจนำเสนอ เมลซากาด หรือว่าเป็นเมลซากากกันแน่ก็คือมันจะโหดตอน meta แฟตนะคือต้องรอมาฉายตอน meta แฟตมา ก็เป็นทางด้านไอเทมเฉพาะหนึ่งดาวนะครับแล้วก็เป็นทางด้าน passive หนึ่งนะตรงนี้นะไม่ได้อัพอะไรมากนะ ก็ปลดล็อกขั้นสองเหมือนกันนะแต่ว่าอัพดาวยังไม่ได้อัพนะตรงนี้นะ คือเราเอาเวลาไปลงกับจีนอสหมดไงอันนี้เราเลยไม่ได้ทำ และผมลืมบอก คือผมจะรีบทำจีนอสให้ห้าดาว หลายคนคงคิดนะครับว่า แฟตมาจีนอสมันตก meta ไม่เป็นไรครับ แฟตมาเราก็จะปั้นจีนอสต่อ เราจะทำจีนอสห้าดาวไปเล่นกับแฟต รอดูได้เลยห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงจีนอสมีให้เห็นแน่นอน ถ้าทำจีนอสห้าดาวเสร็จเราทำตัวได้ต่อ ผมจะไปทำทางด้านโบลอส ยู อาร์ ต่อนะครับ คือหลายคนงงแฟตมาไม่เอาคอเด็กเหรอ กว่าคอเด็กจะมามันก็หลายเดือนแล้วน่าจะใช้คอโบลอสยาวนะ ผมน่าจะทำโบลอสสี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงกับโซนิกสี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงไปก่อนนะแล้วค่อยไปทำห้าดาวที่หลังนะตรงนี้นะ ก็ทางด้านโบลอสกับโซนิกผมก็เป็น passive หนึ่งนะครับไอเทมเฉพาะก็สองดาวทั้งคู่นะไม่ต้องถามนะเออตรงนี้นะคือแบบ อ่อนมากๆคือ top สู้ top เซิร์ฟไม่ค่อยไหวนะเพราะว่า อันเนี้ยความความเร็วเราก็มีไม่ครบเซตนะเราก็ใส่เป็นเซตมั่วไปนะตรงนี้นะคือของความเร็วสีทองเรายังไม่มี เรายังขาดสีทองอีกชิ้นนึงดูดิ คือ จี เอ็ม มันงกของโจมตีความเร็วโพดอ่ะคือผมหาความเร็วไม่ได้อีกชิ้นนึง แต่ผมมีเซตแฟตสองชิ้นแล้วนะขาดอีกสองชิ้นเราก็จะครบละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของโซนิกนะเออ ไปดูกราบับไปดูกราบับ นี่ทักษะ ทักษะก็จะใส่เป็นเผาไหม้นะเออไปดูจีนอสผมลืมผมลืมกดให้ดูนะ ทางด้านจีนอสนะครับเราก็ใส่เป็นเผาไหม้นะ เผาไหม้สองชิ้นนะครับแล้วก็ไล่ ulti หนึ่งชิ้นนะประมาณนี้นะสำหรับของจีนอสนะเออก็สำหรับทีมของเรานะครับทีมของเราก็จะจัดเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นทางด้านนี่นะภูริภูริซันเนอร์ออกมาด้วยนะ แต่ถ้าเป็นทีม พี วี พี ผมน่าจะเอาโกกุสึออกแล้วก็เอาราชาทะเลลึกเข้าไปแทนนะ เอาราชาทะเลลึกเข้ามาทำไมคือเอาผมมา combo กับจีนอสนะ คือถ้าจีนอสคือถ้าราชาเล็กมันได้ออกใช่ไหมจีนอสมันจะไล่ ulti ตามไปนะ ประมาณนี้นะ คือมันเน้นไล่ ulti ไปนะ จีนอสเราก็จะโหด เออ ประมาณนี้นะ ทีม พี วี พี ใส่โกก็สีไว้ อ่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะมาต่อกันที่ฮีโร่ support นะครับสำหรับฮีโร่ support สัปดาห์นี้นะ เอ้ย เดือนนี้นะ ก็จะเป็นทางด้าน ราชาใต้ดิน เอส อาร์ บวกนะ เออ ใครที่ชอบมันก็มาทำกันได้นะ แต่ผมบอกเลยว่าผมขอข้าม คือผมเติมแค่สามร้อยนะ เติมเปิดแพ็คไอ้นี่นะ support สามร้อยนะ ก็คือจะปล่อยยาวละ เราก็จะมาไล่เก็บ quest รายเดือนตรงนี้เอานะ quest สัปดาห์แล้วก็ quest รายเดือนเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเนี่ยรายวันกับสัปดาห์เห็นไหม เราต้องมาทำ quest ตรงนี้ให้ตันเห็นไหมนะครับ เห็นมุมขวาด้านบนไหมมันตันพันสามกับอันนี้ตันพันสี่เราต้องมาไล่เก็บ quest ให้หมดนะ คือทำ quest ไม่ครบผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็ไม่มีทางได้ได้ลูกแก้วมัน แต่ที่ผมทำเวลสองร้อยเพราะว่า ผมจะต้องไปเอาไอ้นี่เว้ย ไอเนี่ยลูกแก้วไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะกำไลข้อมือเออเขาเรียกกำไลข้อมือแล้วกัน เป็นกำไลข้อมือนะสายลับ support เอส เอส อาร์ บวกอ่าประมาณนี้ ที่เราต้องเอามันมาเพราะว่าเราจะเอามันมาแลกตรงนี้นะ นี่เวลร้อยยี่สิบสามารถแลกอันนี้ได้นะ เอากำไลข้อมือสี่ร้อยกำไลนะ ก็คือสามารถมาแลกไอหินพัฒนาฮีโร่ เอส เอส อาร์ บวกได้นะ เราจะเก็บไว้นะ เพราะว่าเราจะต้องทำแฟต เอส เอส อาร์ บวก คือเหตุผลที่เราทำแฟต เอส เอส อาร์ บวกรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าแฟต ยู อาร์ มันจะเข้า คือถ้าแฟต ยู อาร์ เข้ายังไงเราก็ต้องทำแฟต เอส เอส อาร์ บวกนะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู นี่ คือมันจะใช้เท่าไหร่นะ ใช้ สี่ร้อย ในการแลกหนึ่งครั้ง คือถ้าแฟต S แฟต ยู อาร์ เข้าอ่ะ แล้วถ้าเราไม่มีแฟต เอส เอส อาร์ บวกอ่ะ คือมันจะ drop ลงอย่างมากเลยนะ คือถ้าทำแฟต ยู อาร์ ต้องมีแฟต เอส เอส อาร์ บวกด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เออ ก็เราลองต้องเก็บแลกไว้นะ ก็คือต้องตุนไว้ทำแฟตประมาณนี้สำหรับตัวม่วงนะ เออ ลูกแก้วแฟตหาจากไหน นี่เลย อัญเชิญเลย คือ ไอ ดี นี้ผมบอกเลยว่าตัวม่วงสุ่มยับยับแน่นอน เดี๋ยวไปเลือกแฟตเอาไว้ก็แล้วกัน โอเค นี่นะ ตัวม่วงเราก็ต้องเอาแฟตเอาไว้นะ เพราะว่าเราขาดลูกแก้วแฟตเพื่อที่เราจะทำแฟต เอส เอส อาร์ บวก เพื่อที่ทำการปลุกตื่นนะ เออ ก็ตัวม่วงก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับพลังงานนะครับ เราก็โอเคนะ รอบดึกเรายังไม่ได้รับนะ ก็รับไปนะ พลังงานเราก็ล้นนะครับ อย่าให้พลังงานล้นนะ เราต้องไปทำ เออ เอาพลังงานไปเผา อืม เรียกง่ายๆคือเอาพลังงานไปเผานะ ก็ไปหาที่เรายังไม่มีนี่ สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะ ตาอัพ ตาอัพดาวนะ ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก เราต้องคนมาฟาร์มทุกวันนะ ห้ามให้มันหายไปแม้แต่วันเดียวนะ ตาอัพดาวตรงเนี้ย คือเราเหลืออะไร อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังโอเค เห็นไหมครับ เราต้องมาฟาร์มให้หมดนะ ตรงนี้นะ ตาอัพดาวนะ ก็คือไล่ฟาร์มไปนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตาอัพดาวนะ ส่วนที่เหลือเราก็เอาไปลงกับตัวที่เราต้องการได้เลย ผมจะไปลงกับโซนิกนะ เพราะว่าเดี๋ยวแฟตมาเราน่าจะต้องใช้อัพเยอะนะ ไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใช้พลังงานนะเออ ก็ไปดูใช้พลังงานแล้วนะครับเรามาดูกันนี่ดีกว่านะการซื้อพลังงานรายวันนะผมจะซื้อถึงห้าสิบสองครั้งนะครับถึงเก้าสิบแล้วผมจะไม่ซื้อแล้วนะส่วนตรงนี้ก็จะซื้อหนึ่งครั้งนะครับถ้าแบบไม่มีกิจหวังม่วงก็จะซื้อแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็นี่นะครับตั๋วดำจะมาทุกต้นเดือนกับกลางเดือน คือเหลืออีกห้าชั่วโมงผมซื้อไม่ครบนะเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สาม คือเหลืออีกห้าใบนะเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อน ซื้อเท่าที่เราซื้อซื้อเท่าที่เราจะซื้อได้นะ ก็เหลืออีกสามใบนะเสียดายนะครับแต่ว่าเราซื้อไม่ได้จริงๆนะคือเพชรเราไม่พอจริงๆนะตรงนี้นะก็คือช่างก็ต้องปล่อยมันไปนะตรงนี้นะคือถ้ามารอบหน้าก็ค่อยเก็บใหม่นะตรงนี้นะ คือกลางเดือนหลายคนจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาให้เจ็ดวัน ถ้าเราไม่มีเพชรดองมาสักประมาณ สามพัน หรือว่า สองพัน ยังไงก็ไม่มีทางทันนะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวดำนะ ก็เราจะไปต่อกันที่นี่นะครับ free item นะเป็นทางด้านทางการหมุนวงล้อนะ ก็กดหมุนไปเราเติมแพ็คไอ้นี่ไปไงแพ็ครายเดือนไงมันก็เลยแบบไม่ต้องดูโฆษณานะ ก็แนะนำว่าให้มาหมุนเอาเพชรทุกวันนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับตัวดำผมไม่พอเพราะว่าอะไร ผมไม่ค่อยได้มาหมุนนะตรงนี้นะคือไม่ค่อยได้มาหมุนเอาเพชรนะ ถึงแม้ผมจะหมุนเอาเพชรไปแล้วก็เหอะแต่ว่า ผมก็เอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะเช่นเอาไปทำแบบการ์ด buff นะเอาไปรีการ์ด buff ให้มันโหดขึ้นสรุปการ์ด buff กากลงแล้วก็เสียเพชรด้วย นี่เดี๋ยวผมพาไปดูการ์ด buff เจ้าปัญหาคืออะไร ไอ้นี่เลยโซนิกเลย ไปที่การ์ดการ์ด buff นี่ คือผมรีหาโบนัส speed ไว้คือแม่งไม่ตกให้ผมเลย คือผมรีจนแบบเนี้ยเห็นไหม รีจนไอ้นี่จะหมดอยู่ละคือมีอยู่สิบสองอันผมรีไปอะ รีไปสามรอบอะประมาณเก้าร้อยเพชรอะ คือโบนัส speed drop มาชิ้นเดียวผมก็ล็อกไปแล้วแม่งไม่ออกอีกเลย คือ drop ยากโพดโบนัส speed โซนิก ก็เดี๋ยวเราจะช่างโบนัส speed กันไปก่อนนะตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าศึกดวลนะ เออศึกดวลเรามาดูอันดับศึกดวลกันดีกว่าทุกคนอย่าลืมมาดันศึกดวลกันด้วยนะมันจะมีเวลาจะมีเวลาดันถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ เออน่าจะจำถูกแหละมีวันมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ พยายามมาเล่นให้ถึงตรงนี้นะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเล่นแบบเสียเพชรทำไมต้องห้าสิบ คือมันมีโอกาสสุ่มนะครับว่าจะออกเศษ ยู อาร์ กับ เอส เอส อาร์ นะคือทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเศษ เอส อาร์ มันออกไปแล้วนะก็จะมีเศษ ยู อาร์ เข้ามาแทนผมมองว่าคุ้มนะครับเศษตรงนี้นะ คือบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะก็คือเสียแค่ห้าสิบเพชรในการลุ้นนะ ตอนเราได้เศษ เอส เอส อาร์ มันก็คุ้มนะครับเพราะว่าเราเอามาทำ เอส เอส อาร์ บวกได้นะเออตรงนี้นะ ก็มาดูอันดับกันดีกว่านะเราอยู่อันดับที่อะไร ตรงนี้เราก็อยู่อันดับที่สี่เลยนะเออ ก็อันดับหนึ่งก็ สามพันแปดร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ตามมาเขานิดเดียวนะ ปีศาจเราอยู่ที่สี่นะฮีโร่เราอยู่ที่สิบหก อันดับรวมก็อยู่ที่สี่นะเออ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะอย่างไรเราก็ได้เล่นนะตรงนี้นะศึกดวลนะแล้วก็นะครับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาใหม่นะก็คือนี่นะเส้นทาง master คือกิจกรรมใหม่นี้นะเป็นนี่นะ มันเกี่ยวกับเสบียงรูนนะเออใครที่เข้าใจก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคือตรงนี้ผมก็แบบยังงงๆอยู่นะ เหมือนมันจะเราทำภารกิจนะตรงนี้นะเห็นไหมครับ สุ่มรูนเนี่ยมันจะเราจะได้ของมาประมาณนี้นะ อย่าง quest ก็นี่ ซื้อสินค้าในร้านการ์ดหนึ่งอย่างก็ไปทำ quest ตามนี้นะเราก็จะได้ของมานะไปทำการสุ่มก็จะได้เป้าหมายมาประมาณนี้นะ ส่วนแพ็คเติมก็มีประมาณนี้นะครับใครที่สนใจเติมก็มาจัดกันได้นะก็เดี๋ยวจะมาต่อกันที่ทางด้านกิวนะเออเดี๋ยวเราไปดูกิวกันดีกว่านะว่าเราตีอะไรไปบ้างนะวันนี้นะไปลุ้นของบอสกันดีกว่าว่าเรา drop อะไร drop อะไร โอ้โห drop สีม่วงมา ป้องกันป้องกันโอ้โหสุดยอดขนาดสีม่วงยังเกลือ มีคุณไลโอแบกบอสจะจัดเลยนะตรงนี้นะก็รับไป โอ้โหยังสีม่วงอีกแล้วเป็น เอช พี กับโอ้โหสีม่วงเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะช่างมันนะ ไปดูคนดีกว่าว่าเรามีใครให้เราเคลียร์บ้างนะใครอยากเข้ากิวโน้หนึ่งนะครับก็คือขอเข้ามาได้นะนี่นะ add ไลน์ไปนี่นะ ไอ ซี ยู นะเออคือคนนี้เป็นหัวกิวนะนี่นะ เราเป็นรองหัวหน้ากิวก็คือติดต่อผมมาก็ได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากเข้ากิวนะก็คือขอพลังสักประมาณ เจ็ดล้านนะเจ็ดล้านขึ้นประมาณนั้น คนนี้เอาไปห้าวันละ เว็บคุง เหมือนจะบิดไปแล้วนั่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเตะที่หลังนะคนนี้เราอยู่ในกลุ่มแชทเรานะเรายังไม่เตะกันแล้วกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตะคนอื่นก่อนแล้วแล้วกัน มันนี่ไงเจ็ดวัน อืมออสการ์สายบิดปะเนี่ย ก็ขออนุญาตเตะออกก่อนนะครับถ้ากลับมาเล่นก็มาบอกกันได้นะออสการ์นะ เออ เหมือนผมเห็นคน off ไปเยอะนะนี่ คือถ้ากลับมาเล่นก็มาบอกกันได้นะตรงนี้นะหกศูนย์สามนะ อยู่ยาวๆแน่นอนอันนี้หนึ่งวันจะเก็บไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่ว่างนะ เดี๋ยวไปเตะเจ็ดวันออกก่อนนะ แป๊บนึง เว็บคุงเว็บคุง โอเคเก็บไว้ก่อนก็ได้อันนี้เป็นคนรู้จักเราเองนะเออโอเคตอนนี้ก็คือกิวว่างอยู่สองที่นะ ใครอยากเข้ากิวก็คือคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ขอเข้ามานะแล้วก็เมนต์บอกชื่อนะขอพลังสักประมาณเจ็ดล้านแปดล้านนะคือขอขอเข้ามาได้เลยเจ็ดแปดล้านอะคือรับไม่อั้นนะตรงนี้นะ ขอแค่ขอทันอะ นี่ไม่มีคนขอนะก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้นะ ไปดูของดอง ไอ ดี ดีกว่านะครับจะเข้าสู่ Meta Fat ยู อาร์ นะเราดองอะไรบ้างนะ นี่เลย ที่ผมดอง นี่ ลูกแก้วไอ้นี่ คือที่ผมอยากทำนะครับคือผมอยากสุ่มวงล้ออีกสักรอบนะ ปลุกตื่นโซนิก ยู อาร์ คือถ้าทำ passive สองได้มันจะ buff ความเร็วให้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือทำ passive สองได้ปุ๊บความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะตรงนี้นะอาจจะทำแบบ ไม่ต้องสุ่มซอมบี้แมนเลยนะ เออตัวละครใหม่อย่างซอมบี้แมน ยู อาร์ เหมือนที่แบบที่ผมได้ยินมาก็คือจะเพิ่ม speed ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีแบบ มันเพิ่ม speed หรือ support อ่ะ ผมไม่รู้นะตรงนี้นะแต่ถ้าเราแบบเพิ่ม speed นะคือเราทำโซนิก part สองเลย ยังไงก็คุ้ม เพราะเรามีโซนิกอยู่แล้วไงไม่ต้องเสียเยอะนะแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย กองหินพัฒนานะเก็บไว้ตรงนี้นะ นี่ของเราก็มีประมาณนี้นะมีแผ่นไอ้นี่โอเค นี่ตัวอาวุธอีกห้าสิบหกใบยังไงก็ทันแฟต ยู อาร์ พาสองแน่นอนถ้าไม่ทันก็แค่ จัดเพิ่ม แล้วก็มีมีตัวดำอีกร้อยห้าสิบเจ็ด คือเราไม่ทันอีกสามใบนะไม่งั้นเราได้ร้อยหกสิบละ ก็ ถ้าเราเอาโกใช่ไหมเราก็เสียร้อยแปดสิบเราอาจจะต้องเสียแฟตเยอะนะตรงนี้นะ ตอนโกเข้าน่าจะสุ่มสเต็ปสักนิดนึงนะเดี๋ยวไปบอกพี่มีฮารุนะตรงนี้เออก็ของประมาณนี้นะครับของที่มีในดีนะตัวดำกับตัวอาวุธนะแล้วก็ เป็นทางด้านหินปลุกตื่นก็มีประมาณนี้นะไอ้ตาพาไปดูหินปลุกตื่นที่เรามีกันดีกว่า หินปลุกตื่นที่มีที่ไม่ใช้นะครับจักรพรรดิเด็กสามลูก คือเอามาทำเพื่อเอาแฟตมาจะดีกว่า คือจักรพรรดิเด็กมาสามลูกคือเราไม่ได้ทำมันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันทำไปก็เปลืองหินนะ บาคุซันก็คือตัวรับประโยชน์ไม่ทำนะ โบลอสก็อาจจะมีประโยชน์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทำนะรอมีหินนะ อะตอมิกก็ไม่ค่อยได้เก่งนะครับก็อาจจะไม่ทำนะ ทัตสึมากิก็ ไม่น่าจะได้ทำเหมือนกันนะทัตสึมากินะอะไรพวกนั้นอ่ะ คือเป็นลูกแก้วเหลือละอาจจะไม่ทำละ ประมาณนี้นะครับเอาลูกแก้วดองนะก็ก่อนจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการตบคนกันดีกว่านะเออก็ใครที่มาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปไปตีคนกันดีกว่า ไปตีคนนี้กันดีกว่านี่เขากดนิ้วกลางให้เราว่ะ คือเขาหยามเราไงตัว เอส เอส อาร์ กับตัว ยู อาร์ เขาไม่มีไงแต่เขาหยามเราไง ก็ต้องงัดซะหน่อยแต่คนนี้ขยันเล่นมากเลยนะผมเห็นเขา on แทบจะทั้งวันเลยนะคนอะ นอกจากเวลากลางคืนก็คือเขานอนคือเขา on ตลอดนะ เออผมเห็นเขามาทีไรก็คือเจอเขา on แบบ สามสี่นาทีก็คือคูบานะก็คือเป็ดนั่นเอง เรียกง่ายก็คือเป็ดถ้าฝนสังหารไป โดนไปเท่าไหร่ติดโอ้โหแค่โซนิกก็จะตายทั้งทีมแล้วนะ เสาเพลิงฟ้าจากจีนอสไป แตกทั้งทีมไหมเป็ด และอ้อมกอดแห่งรักจากภูริพริสเนอร์ขโมยจีนอสเข้ามา แล้วขโมยจีนอสเข้ามาแล้วเป็นยังไงแต่เมื่อกี้คือจีนอสคือไล่ ulti นะ เมื่อกี้คือไล่ ulti นะจีนอสกับภูริพริสเนอร์ โอเค ติดติดโล่อมตะไปคือจีนอส ยู อาร์ เราแพ้โล่อมตะนะครับต่อให้แรงแค่ไหนติดโล่อมตะก็คือตีไม่เข้านะ damage เป็นศูนย์นะ และอ้อมกอดแห่งรักจากภูริพริสเนอร์ไปหัวฝอยทองไป damage ไปที่หนึ่งล้าน เหลือสองตัวแล้วโซนิกเขาตีธรรมดามาเพราะลูกไฟไม่มีเพราะโดนโซนิกเราใบลูกไฟไปยังไงล่ะ ทุบดินแตกสลายจาก ตุบ เมลซากาตีไปเออล่วงไปนะครับเหลือจักรพรรดิเด็กตัวเดียวนะสำหรับเป็ดนะ เป็ดเขายังสู้นะหรือว่าแขนอลหม่านมาจากจักรพรรดิเด็ก โอ้โหเบามากเบาหว่องมาก damage ไม่เข้านะเป็ด ละเอาไป เอาตีนไปเป็ดนี่ไงล่ะติดโล่อมตะหรือไม่โอเคนะเขาเหลือจีนอสนะที่เขาติดโล่อมตะแล้วผมโดนผมขโมยไปนะ โอเคยื้อถึง turn สองได้ถือว่าเก่งนะครับเป็ดเนี่ย ไม่มีตัว เอส เอส อาร์ บวกนะคือจริงๆเขามีเขามีโกเกสึ เอส เอส อาร์ บวกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมีโกเกสึแต่ว่าไม่ได้ใส่นะน่าจะซ่อนพลังนะคนนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราไปตบคนมานะแล้วก็อัปเดตพลังทีมก็จะมีประมาณนี้นะเออใครดูมาถึงตรงนี้นะครับยังไม่กดไลค์กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับมุ่งสู่ sub นะ ตอนนี้เหมือนเราจะมีผู้ติดตามอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ คือขาดอีกสองร้อยห้าสิบช่วยกันกดติดตามกันหน่อยนะเออ ก็เดี๋ยวเรามาดูแชทโลกของเซิร์ฟเวอร์นี้กันก่อนนะ คือผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามอ่ะน่าเล่นนะ ใครที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเล่นจริงๆจังๆมาหาซื้อในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะ ก็น่าจะมีคนขายหลายคนอยู่นะครับตรงนี้นะ แล้วก็นี่เลย เห็นไหมครับ คนไทย on เยอะมาก คือนี่เป็นเวลาเท่าไหร่ ตีสี่ในเกมนะ แต่ก็คือยังมีคนไทยพิมพ์กันอยู่เลยนะ แล้วก็จะกดไลค์ไปนะ เออ กดไลค์ไปทุกคลิปนะตรงนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เออ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดติดตามนะ เออ อีกสองร้อยห้าสิบติดตามแล้วเราก็จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะ ถ้าใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ